ตรงนี้เป็นลานสไลเดอร์นะครับของ ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาใหญ่นะครับ ดูสไลเดอร์เขากำลังจะไปแล้วนะครับสไลเดอร์ ไปแล้วสไลเดอร์ สีสันสวยงามครับสไลเดอร์ ของที่นี่ก็คนละ60 บาทนะครับเล่นได้ หนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ เขาค้อที่สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานสไลเดอร์ แล้วข้างๆนั้นก็จะเป็น สวนดอกไม้นะครับสวนดอกไม้ สวนดอกไฮเดรนเยียนะครับ สวนดอกไฮเดรนเยีย สวนใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ของ เขาค้อนะครับตรงนี้เป็น เรียกว่าเป็นอะไรเป็นจุดโฟกัสของที่นี่เลยนะ จุดโฟกัสของที่นี่ ที่แบบ เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะเป็นไฮไลท์ ไปแล้วครับสไลเดอร์ นักท่องเที่ยวที่ต้องการ ความสนุกสนานนะครับอย่าลืมมาตรงนี้นะ แวะที่มาเขาค้อก็อย่าลืม ลานสไลเดอร์ของ สวนไฮเดรนเยียของ เขาค้อนะครับ สนุกสนานนะครับสวยงามท่านที่ชอบความสนุกสนานนะครับ ก็ตื่นเต้นดีแต่ก็ไม่อันตรายอย่างใดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปลอดภัยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไปนะฮะ สไลเดอร์นะครับ ลานสไลเดอร์ นี่เป็นการเล่นสไลเดอร์ของไฮเดรนเยียคาเฟ่ที่เขาค้อนะครับ ท่านที่ต้องการความสนุกสนานมาที่นี่ได้เลยนะครับ กำลังมาแล้วครับกำลังมาวิ่งลงมาอย่างสวยงามเป็นทีมเลยนะครับเนี่ย เป็นทีมเลยเห็นไหม สนุกสนานมากครับสนุกสนาน นี่นะครับสนุก